พาเดินเล่นจ้ะเพื่อนจ๋า พาเดินเล่นชมวิวเนาะ เวลาแดดออกมันก็จะสวยอย่างนี้ค่ะ เดินกลับบ้านค่ะ เลิกงานแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย สวยไหมคะเพื่อน เห็นภาพสวยๆแล้วคิดถึงเพื่อนจ้ะ เนี่ยค่ะ เราอยู่กันตามชายทะเลจ้ะเพื่อน มาค่ะ จะพาเพื่อนเที่ยวเนาะ จะพาเพื่อนเที่ยวจ้ะ เพื่อนเห็นไหม ฝั่ง ฝั่งนี้ยังไม่ได้รับแดดเลย เพราะว่า เงาภูเขาบังเนาะค่ะเนาะ ฝั่งโน้น เอ่อ เป็นช่องเขาขาด เขาก็ได้รับแสง จ้ะ เราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เราอยู่ฝั่งตะวันตก เราก็ได้รับแสงตอนตะวันขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่เวลาตะวันตกดิน ภูเขาฝั่งนี้จ้ะ ภูเขาฝั่งนี้จะเป็นเงาบังพวกเรา มาค่ะเพื่อน เดินเล่นด้วยกันนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆจ้ะเพื่อนจ๋า มาชมบรรยากาศสวยๆจ้า เอาความงามความสวยงามมาฝากนะเพื่อนนะ ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้าจ้ะ เงียบเหงา อืม คนเขาไม่เยอะค่ะ รถก็ไม่ค่อยมี แต่ก่อนถนนสายนี้เป็นสายหลักค่ะ พอเขาสร้างใหม่ถนนสายนี้ก็ เอ่อ กลายเป็นถนนสำหรับคนอยู่แถบนี้ใช้ เอ่อ การบำรุง การบำรุงซ่อมแซมก็จะไม่ค่อยจะ เอ่อ ไม่ค่อยจะ เอ่อ ได้รับการพิจารณาค่ะ โอ้ย คิด คิดหาภาษานี่ยากจังเลย เพื่อนดูบ้านหลังนี้ อุ้ย นกตัวนี้สวยจังเลย นกตัวนี้นี่ เห็นไหมคะ ไปยืนบนปล่องไฟ อืม บ้านหลังนี้สวยจังเลยเพื่อน มันเป็นบ้านเก่า ทีนี้ คนเก่าเขาก็ละสังขารเนาะ ลูกหลานเขาก็เลยขาย ทีนี้ก็เขาคงเป็นช่างไม้นะคะ ช่างไม้ต่อเติม เขาก็มาต่อเติมบ้านนี้ เป็นหลังเบ้อเร่อเลยเพื่อน จ้ะ เดินต่อนะเพื่อนจ้ะ เดินต่อจ้า เดินต่อจ้าเพื่อน เออ ภาพมันใหญ่ไปหรือเปล่า ก็อยากให้เพื่อนเห็นภูเขาสวยเนาะ ก็เลยซูมเข้ามาจ้ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนเนาะ นี่แหละค่ะ เราอยู่กันอย่างนี้จ้ะเพื่อน อยู่ตามริมถนน หนทาง การไปมาสะดวกจ้ะเพื่อน อืม การไปมาสะดวก คนที่อยู่สูงก็มองเห็นวิวสวย แต่หน้าหนาวนี้ รถขึ้นยากค่ะ เออ หิมะเยอะต้องใช้รถ เอ่อ เอ่อ รถไถเกตเนาะค่ะเนาะ คุยกันใหม่นะจ๊ะเพื่อนจ๋า